สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมได้พระมาใหม่นะ บูชาพระมาใหม่ 5 หลักต้นๆนะ ผมบูชามานะครับไฮไลท์อยู่ที่องค์นี้นะครับ นี่ นะครับ พระสมเด็จโต พิมพ์แขนหักศอกนะครับ นี่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ หลวงพ่อปาน วัดบางเฮียนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนี่ผมแกะออกมานะ เนี่ยใช้เครื่องมือแกะ แต่ปรากฏว่า เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย มีเทียนนะครับ เขาเทียนหลอมไว้ข้างๆเนี่ยไม่ให้องค์พระขยับนะครับ ผมลองแซะดูแล้วเมื่อกี้เป็นเทียน นะครับ ไม่ให้องค์พระขยับ เนี่ยไม่รู้จะแกะยังไงนะครับ เนี่ย นะครับ เนื้อหาได้ความเก่าได้นะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับ โอ้โหเจ้าของ ไม่ให้ขยับเอาเทียนเนี่ยนะครับ มาใส่ไว้ข้างๆนะครับ ตั้งใจทำมากนะครับ หลวงพ่อปาน วัดบางเฮียนะครับ คลองด่านนะ ถ้าเป็นพระ เกจิคณาจารย์เป็นพระผู้มากวิชาคม ของสมัยร.5 นะครับปลัดขิก เสือพูดผิดเสือของท่านเนี่ยดังมากนะครับเสือแกะของท่านเนี่ย นะครับเอาไปเคยไปถวายให้ร.5เนี่ย โอ้เจ้าของเดิมเอาเทียนเนี่ยมาอุดไว้ข้างๆเนี่ยนะครับไม่ให้พระขยับเขยื้อน ผมเลยไม่กล้าแกะเลยทีนี้ นะครับ เนื้อหาใช่ความเก่าได้นะครับเนี่ย เจ้าของถึงขนาดต้องเอาเทียนมาไม่ให้ขยับเขยื้อนเพื่อแขวนบูชาได้สนิท ไม่ให้เขยื้อนไปไหนมาไหนได้จะได้ไม่ชนกรอบนะครับนี่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สมเด็จโต พิมพ์แขนหักศอก พระเศียรโยนะครับเป็นพิมพ์โบราณนะเนี่ย ฝากกุบางขุนพรหมเนี่ย นะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วแก่ นะครับ แก่ส่วนผสม อาจจะเป็นน้ำผึ้งน้ำอ้อยนะครับเนี่ย พอไม่โดนแสงไฟนะจะไม่เหลืองพอมาโดนแสงไฟแล้วออกเหลืองเลยนะครับ ไม่โดนแสงไฟแล้วไม่ออกเหลืองนะจะออกขาวๆพอโดนแสงไฟปุ๊บเหลืองเลยนะครับ นี่ก็แก่มวลสาร แก่ส่วนผสมน้ำผึ้งน้ำอ้อย น้ำมันตังอิ้ว นะครับ นี่ก็หลวงพ่อ อะไรเอ่ย นี่ไม่ผ่านการใช้เลยนะ หลวงพ่อน้อยนะครับราชบุรี ปี17นะครับหลวงพ่อน้อยราชบุรีปี17ไม่ผ่านงานใช้เลยนะครับ สภาพเดิมๆ นิกเกิล ใช่ไหมเอ่ย วัดหนองหอย จังหวัดราชบุรี นะครับ โอเคครับ